បងប្អូនតើដឹងទេនៅពីខាងក្រោយ
គ្រប់តុលាការហ្នឹងហ្មងហ្នឹងឲ្យវាចប់ក្នុងមួយប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងបើតុលាការ
เรื่องราวมีอยู่ว่าก็เมื่อในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ประเทศแห่ง original อย่างประเทศกัมพูชา ก็ได้ทำการเปิดสนามบินใหม่ ที่มีชื่อว่าสนามบินนานาชาติเตโช ที่บอกเลยครับว่านี่น่าจะเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชาเลยทีเดียว แถมรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยว่าการที่มีสนามบินแห่งใหม่นี้ จะทำให้ประเทศจะสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ เพราะว่าจะมีบรรดาคนทั่วโลกมาท่องเที่ยวกัมพูชาถึงประมาณ ห้าสิบ ล้านคนต่อปีกันเลยทีเดียว บอกได้เลยครับว่าโคตรจะเยอะ และมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้เปิดสนามบินใหม่เนี่ย ก็ได้มีบรรดาผู้คนมากมายที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาดู เข้ามาถ่ายรูป เข้ามาเต้นกันอย่างเพลิดเพลิน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ย นั่นก็คือคนที่มากลับไม่ใช่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก แต่กลับเป็นชาวเขมรเองต่างหาก ที่พวกเขาได้เข้ามาเยี่ยมชมสนามบินใหม่แห่งนี้ เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เลยนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ดูจะมีความรู้สึกที่โคตรจะตื่นเต้น คือแห่กันมาแบบว่ารถโคตรจะติด พร้อมกับมากราบไหว้บูชาพระพุทธรูปองค์ยักษ์ ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นกันมากมาย ซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณสนามบินแห่งนี้นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกเลยครับว่า ในระหว่างที่คนเขมรกำลังมีความรู้สึกที่ดีอกดีใจ กับการที่ประเทศกัมพูชาได้มีสนามบินเนี่ย พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าในเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้ ได้มีด้านมืดอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เพราะก็ได้มีคนเขมรคนหนึ่งนะครับ ที่ได้มาแฉว่าการสร้างสนามบินแห่งใหม่ สนามบินที่ดูสวยงามและน่าประทับใจ อย่างสนามบินเตโชเนี่ย โดยเบื้องหลังความงดงามเหล่านี้ มันก็ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด เพราะการสร้างสนามบินแห่งนี้ มันก็ต้องแลกมากับหยาดน้ำตาและความทุกข์ยากของประชาชนเกือบ ห้าร้อย ครอบครัวกันเลยทีเดียว ซึ่งที่มันเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเดิมทีพื้นที่บริเวณนั้นก็เคยเต็มไปด้วยผืนป่าอุดมสมบูรณ์ สีเขียวสวยงามสง่า เต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีความร่มเย็นมากๆ แถมก็ยังมีผู้คนชาวกัมพูชาจำนวนมากเลยนะครับ ที่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น แต่ด้วยโปรเจกต์ของรัฐบาลที่พวกเขาจะสร้างสนามบินเนี่ยทำให้ผู้คนชาวเขมรจำนวนนั้น ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ พร้อมกับไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำมาค้าขายในพื้นที่นั้นได้อีก และเรื่องเหล่านี้เองมันจึงสร้างความยากลำบากให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก โดยประชาชนเหล่านั้นก็บอกด้วยนะครับว่า พวกเขาจะตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม พวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะฟ้องร้องต่อศาลทุกแห่งในกัมพูชา เพื่อให้ความยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นกับพวกเขา แถมยังจะยื่นเรื่องไปร้องเรียนตามสถานทูตทุกแห่งทุกประเทศและถ้าหากมีบริษัทที่ไหนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พวกเขาก็จะฟ้องร้องบริษัทนั้นด้วยและทางประชาชนเหล่านี้ก็ยังพูดอีกนะครับว่าหากรัฐบาลหรือบริษัทต่างๆไม่ดำเนินการแก้ปัญหาอะไรเลยให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการสนามบินนี้พวกเขาก็จะขอความช่วยเหลือจากทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องทำการประท้วงตามสถานทูตต่างๆเพื่อให้พวกเขาเนี่ยจะสามารถได้รับความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับเผลอๆจะโดนรัฐบาลเผด็จการเขมรเนี่ยจับเข้าคุกซะด้วยซึ่งก็ยังมีอีกสื่อหนึ่งนะครับเขาก็ได้มารายงานถึงความเลวร้ายในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องโดยเขาก็ได้เล่านะครับว่าสนามบินเตโชสนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชาเนี่ยพวกคุณรู้ไหมว่าสนามบินแห่งใหม่นี้ทำให้ประชาชนชาวกัมพูชากว่าห้าร้อยครอบครัวต้องหลั่งน้ำตาเพราะว่าพวกเขาถูกบังคับให้ขายที่ดินของตัวเองในราคาที่ถูกจากเดิมเนี่ยราคาตลาดมันก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ดอลลาร์แต่ว่าพวกเขาก็ถูกสมเด็จฮุนเซนประกาศขายให้เหลือเพียงแปดดอลลาร์เท่านั้นถ้าหากพวกเขาไม่ยอมรับในราคานี้รัฐบาลก็จะทำการยึดพื้นที่ไปแบบฟรีๆซึ่งแน่นอนว่าสนามบินแห่งนี้ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดมันก็คือครอบครัวฮุนเซนแล้วก็บริแล้วก็บริษัทจีนนั่นเองบอกเลยครับว่ากดขี่กันเต็มที่เลยครับฮุนเซนและพอได้มีสื่อหรืออินฟูเจ้าใหญ่ชาวเขมรนำเรื่องนี้มารายงานเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่ามันก็ทำให้ชาวเขมรจำนวนมากได้เริ่มที่จะตาสว่างพร้อมกับแสดงความรู้สึกสงสารแล้วก็โกรธตระกูลฮุนเซนกับรัฐบาลเขมรมากๆที่มาทำแบบนี้กับประชาชนเขมรตาดำๆได้ยังไงจากนั้นผมว่าเราก็ลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรดีกว่าครับก็ไปฟังคอมเมนต์ของคนกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะพูดถึงเรื่องนี้กันว่าอะไรบ้างผมก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็คือสรุปง่ายๆทางครอบครัวห้าร้อยกว่าครอบครัวเนี่ยถูกรัฐบาลตระกูลฮุนเซนบังคับขู่ขายที่ดินนั่นเองนะครับคอมเมนต์แรกบอกว่าน่าทึ่งมากเลยนะมีเงินมากมายพอที่จะสร้างสนามบินได้แต่กลับไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องเงินชดเชยให้กับประชาชนตาดำๆได้คือเหมือนว่าคนนี้เนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับว่าเงินที่สร้างเนี่ยเป็นเงินของประเทศจีนแทบทั้งนั้นเลยคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าปล่อยให้พวกยิ่งใหญ่ขโมยแผ่นดินเราไปทำตามใจชอบเถอะเราน่ะมันอ่อนแอปล่อยให้เขาทำอะไรก็ทำไปเพราะพวกเราไม่กล้าที่จะลุกขึ้นสู้เหมือนกับชาวเนปาลที่กำลังกวาดล้างผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศของพวกเขาเราให้ความเคารพพวกเขามากเกินไปอ่อนโยนเกินไป ชาวเขมรไม่กล้าปฏิวัติเหมือนที่ชาวเนปาลทำเราก็ต้องอยู่แบบนี้ต่อไปนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาพูดว่านี่เป็นเรื่องจริงในระบบภายใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์พวกเขามักจะใช้อำนาจจับกุมจำคุกใครก็ตามที่ขัดขืนพวกเขาเพิกถอนการเข้าประเทศเพิกถอนสัญชาติแล้วทำไมชาวกัมพูชาทุกคนถึงไม่ลุกออกมาสู้ไล่ไอสุนัขทรยศตัวนี้ออกไปเพื่อที่เราจะได้หลุดพ้นจากความมืดมิดสักทีโอ้คนนี้เนี่ยเขามาปลุกใจคนในชาติตัวเองเลยนะครับเนี่ยว่าให้ลุกขึ้นสู้กับระบบฮุนเซนคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าโอ้โห ทุกวันนี้คนเขมรดินแดนของเขมรเริ่มที่จะอ่อนแอลงทุกทีทุกทีจิตใจของไอ้พวกคนใหญ่คนโตเนี่ยมันคิดแต่เรื่องโง่ๆคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าพลเมืองกัมพูชาไม่ได้โชคดีเท่าพลเมืองเวียดนามพลเมืองเวียดนามเนี่ยได้รับทั้งที่ดินแล้วก็บ้านฟรีๆเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมขอชื่นชมความกล้าหาญของชาวเนปาลที่สามารถโค่นล้มเผด็จการที่ทุจริตได้สำเร็จและบรรลุเป้าหมายของพวกเขากัมพูชายังคงมีระบบเผด็จการประเทศของเราเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นเผด็จการเท่านั้นนะแต่ยังคอร์รัปชันแถมยังเป็นบริวารของเวียดนามแล้วก็หวาดกลัวประเทศไทยบอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าถ้าคุณนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องต่อศาลล่ะก็ผมบอกได้เลยนะว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนผู้ที่มีเงินเท่านั้นแหละที่ชนะแล้วคุณก็จะติดคุกด้วยคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าที่ดินนี้เป็นของประชาชนทุกคนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกเสียใจมากที่โจรขโมยที่ดินของพวกเขาไปพร้อมกับอีโมจิร้องไห้นะครับคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าผมถามหน่อยว่าพวกเราจะทำอะไรได้ล่ะว่ารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยพวกเราจะทำอะไรได้ล่ะคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าเรื่องนี้ทำให้ฉันเจ็บปวดมากๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตามข้อมูลจาก Google Map ฮุนเซนได้สร้างสนามแห่งนี้โดยเฉพาะเพื่อที่จะอพยพตนเองแล้วก็ครอบครัวออกจากกัมพูชาเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นด้วยเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเขาจะใช้เวลาเดินทางเพียงไม่ถึงห้านาทีเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคุณพูดความจริงระวังระวังถูกฮุนเซนจับเข้าคุกนะและคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นรูปฮุนเซนใส่นาฬิกาเรือนละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับบอกได้เลยครับว่าโคตรรวยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสนามบินเท่ากับน้ำตาของประชาชนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮุนเซนทำเพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวเท่านั้นฮุนเซนต้องหัดทำเพื่อคนอื่นบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขารวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วยังจะโกงกินเงินจากประเทศกัมพูชาอยู่ได้ และนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนชาวเขมรที่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังในการสร้างสนามบินแห่งใหม่นี้นะครับ ซึ่งพวกเขาก็รู้สึกได้เลยว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยมันช่างสิ้นหวังจริงๆ พร้อมกับอิจฉาประเทศเนปาลกันเยอะด้วยนะครับ ที่เนปาลเนี่ยได้ทำการปฏิวัติล้มล้างไอ้พวกโกงกินประเทศได้สำเร็จ คือเอาจริงพวกเขาก็อยากจะทำแบบนั้นบ้างเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ผมว่าก็เป็นส่วนน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วประชาชนเขมรก็ยังไปดีใจเต้นรำอยู่ที่สนามบินอยู่เลย ผมก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ